โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ครั้งหนึ่งแต่งชุดออกมาโทษนาไปไหนอ่ะไม่ไปจัดรายการที่ใส่เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์สวนนงนุชอ่ะ เป็นลายดอกไม้แล้วก็มีปริ้นเป็นสามมิติมีอะไรดอกไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะเดินมานึกว่ามาสคอตสวนนงนุชค่ะ
อะไร
ขอเล่าเรื่องนึงก่อนอ่ะเอาเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยละกัน
ยังไง
อ่
นะ
ครับ
า
ไปงานจ้าง
มีงานจ้างค่ะ
อ่อง งานจ้างร้องเพลงอ่องดาด้าต้นหอมแพ็ก
อ่า
ว้าว
กันสามคน
ใช
ครับ
่
อ่องต้นหอมนะโอเคเข้าใจ
อืม
ดาด้าคืออะไร เพลงแรกที่ต้องร้องเลยคือเพลงเร็วร้องคนละสองเพลง
เออ เออ
ต้นหอมเขาเอาแดนเซอร์มาด้วยโอ้ด้าเขารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ วิหอม
มันหยามนะ
หอมมีแดนเซอร์
ทำไมหอมมีแดน
อ่
หอมมีแดน
เซอร์แล้ว
า
เซอร์
เราไม่ม
และนี่กระซิบอ๋องหอมจ้างแดนเซอร์ว่ะ
ี ใช่
ไม่ได้ละ <laughs> ยังไงต่อ
นี่ก็เลยไปดิวแดนเซอร์ต้นหอมจะมาให้เต้นให้ตัวเองด้วยเขามาเต้นให้ไหมนะ
เอาเต้นให้
เขาเต้นให้การที่เริ่มด้วยเพลงเร็วอะแล้วมีแดนเซอร์อะนั่นหมายความว่าตัวเองก็ต้องเต้นด้วย แล้วหันไปมองครึ่งเพลงแล้วอะย่าหันมาข้างเวทีหันมามองอ่องไก่หอมอะ คืออีกนิดคือตายแล้วอะ
เพลงเร็วเพลง
คือหันมาขอความช่วยเหลือแล้วทางนี้ก็รู้สึกว่าเอาให้ช่วยยังไงอะก็มึงอยู่บนเวทีแล้วอะ
แล้ว แล้วแดนเซอร์เขาใส่แดนเซอร์ป่ะแดนเซอร์เต้นหนักแดนเซอร์เต้นหนัก
เขาไม่เหนื่อยอ่ะ อ่า อ่า
และนี่เป็นนักร้องจริงๆก็เต้นเบาๆได้เนาะเพราะเขาต้องให้แบบว่านักร้องก็คือเน้นหนักการร้อง
เออ
ก็กลัวเบากว่าแดนเซอร์คือเต้นหนักเท่าแดนเซอร์เลยจ้ะ
เต้นเท่าแดนเซอร์เพราะกลัวหายเพราะว่าหอมเขามาใหญ่มากทางนี้ก็กลัวหายเต้นใหญ่เลยเต้นเต้นครึ่งเพลงหันมา
เออ
หันไปร้องใหม่
เออ
ร้องร้องเพลงช้าที่ซ้อมมา
เออ
ไม่ได้เรื่องเลยเพราะเอา
ไม่มีแรง
เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการร้องเพลงไปหอบค่ะ
อ๋อ
หอบมาก
ยังเหนื่อยอยู่ใช่ไหม
พี่เชื่อไหมไม่เคยคิดว่าการร้องเพลงหนึ่งเพลงที่มันเป็นเพลงเร็วอะทำไมมันใช้พลังเยอะขนาดนี้และยิ่งแบบ
เออ นาดาเพราะหนูไม่ใช่นักร้องไงลูก
แก แล้วพอแบบใกล้จะจบเพลงแล้วท่อนสุดท้ายอะ แบบเหมือนจะตายเหมือนจะตายหายใจไม่ทันอะคือแบบนึกในใจว่า จะเป็นลมหรือเปล่าวะ <laughs> จะแบบหายใจไม่ทันแล้วก็ฮึบแล้วร้องต่อจนจบเลยอย่างเงี้ยเอ่อ
เออ ใช
โหเหนื่อยเหนื่อยจริง
อย่างเงี้ยเหนื่อยเหนื่อยมากอืม
แล้วตอนร้องกับมีอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ย train กับมือเลย
เออ
train เลยเพราะว่าเขาอะต้องไปร้องเพลงในงานแบบฉลองฉลองครบรอบช่องของเขาอืม
งานใหญ่งานใหญ่
เขาก็ได้รับมอบหมายมาร้องคู่กับศิลปินเบอร์ใหญ่มาก
ลองปิดคนสุดท้าย
ร้องปิดงานกับนัทศักดาธร
โอ้โห
เออ
โอ้ยนัทเขาก็เป็น
คิด
โอกาส
คนร้องเพลงเก่ง
ดู
ทองของเรามาแล้ว
อยู่แล้ว
ดาด้า featuring นัทศักดาธรอย่างเงี้ย
ใช่ คิดถึงฉันไหมคนด
คิดถึงจริงๆ
ี แล้วเข้าใจปะเนี่ยสอนไปหมดเลยสอนไปเลย
อ่า
ดาด้าเรียนตอนเรียนคือดีมาก
เออตอนซ้อมในห้องอัดดีมาก
ดีแล้ว
ตอนขึ้นเวทีอ่ะ
เป็นไง
นัดยังไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วผิดคีย์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แล้วตลกมากคือว่าพอได้แล้วคิดถึงจริงๆแล้วมันจะต้องเพลงสวนกันนัดปิดหูอย่างเงี้ยแล้วก็คือจะไม่ฟังด้าแล้วก็ด้าก็พยายามโอ้โห
โวโหด้วยโวโหด้วย นี่พี่โดเข้าใจปะ
สงสารนัทศักดาธร
เข้าใจ
เขาก็งงว่า
นัดไม่พูดอะไรเลยเหรอ
นัทไม่พูดอะไรเลยเพราะว่านัทปิดหูอย่างเงี้ยข้างนึงอ่ะแล้วก็ต้องฟังเสียงตัวเองตลกมาก
นัดยังหาเลยว่าสรุปคีย์ไหน
เออ
สรุปร้องถูกหรือร้องผิด
บางทีไม่เขาที่เขาปิดเขาอาจจะพยายามหาคีย์ประสานมาช่วยด้าก็ได้
ไม่เขาไม่อยากได้ยินเสียง
อ๋อเหรอปิดเลยนะ
ไม่และคืองานอ่ะมันเป็นงานใหญ่แล้วก็จะมีผู้บริหารสปอนเซอร์อะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วแบบผู้บริหารช่องน่ะเขาทำหน้า หน้าแบบหน้าเสียเสียหน้าเสียเสียตลกมากตลกมาก
ใช่แล้วเราในในฐานะที่เราไปยืนดูใช่ปะ
อันนี้ให้กำลังใจอยู่หลังเวทีเออ
ไปไปยืนดูเลยนะแล้วพอเห็นมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะ เพื่อนถามว่าเป็นยังไงเราก็ได้แต่บอกว่าอืมแกไปลองไปดูคลิปย้อนหลัง ผมไม่กล้าพูดว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่กล้าพูดตรงนั้นอ่ะแล้วดูคลิปแล้วเป็นไง
มาก
ลองได้เปรียมาก
เป็นแบบ อ๋อเปรียมากเป็นประวัติศาสตร์เลยอะแล้วคือเวลาเล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วคนก็จะแบบไปขุดคลิปอันนั้นน่ะแล้วล่าสุดมีคน inbox มาด้วยว่าเจอแล้วนะคะ
เอ
คลิปนี้
อไอคลิป
คลิปนี้
แล้วถามว่าเป็นอย่างที่เราไหมเหมือนเลย
เหมือนเลย
เพี้ยนเหมือนเลย
วันนี้อยากให้ไปขุดดู search
ไปขุดดู
เออ
คำว่าอะไรดี
อาดาด้า featuring นัทศักดาธรอะไรอย่างเงี้ยมี
เจอมีจริงใน TikTok ก็มี
มีเลยเอาไปดูไปดู
มี
ตลก
ต้องไปดู
ค่ะเออ
มาก
บอกเลยคนดูให้จบนะครับ
ออกงานกันบ่อยๆมีเรื่องเมาส์กันคนละสักเรื่องไหมเอาให้หนักๆเลย
ค่ะ
เยอะมากเรื่องชุดรัดก็เรื่องหนึ่ง
เออ
เรื่องฉีดโบท็อกก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอาสองเรื่องเลยอ่ะ
เอาสองเรื่องเลยเหรอ
ไปฉีดโบท็อก เสร็จปุ๊บก็ทำพิธีกรอยู่คู่กัน สักพักอะได้ยินเสียงเลยเว้ยพี่เสียงแบบนี้ ถ้าคุมปากไม่ได้แล้วน้ำลายไหล
ต้องต้องหายใจเข้า
ใช่
สู้
เราพูดพูดอยู่อย่างเงี้ย
สู้น้ำลาย
สวัสดีค่ะ ถ้าเราตกใจมาก เราตกใจมากนึกว่าเพื่อนอะหายใจไม่ออกหรืออะไร
เออ เออเออ
เป็นพิธีกรบนเวทีเลยใช่ไหม
งานอีเวนต์
ใช่
อ่างานอีเวนต์
ตลกมาก
คู่
เลย
งานอีเวนต์
กันคู่
ตลกงาน
เลยเหรอ
กันใช
อีเวนต์งานอี่เวนต์แล้วแบบ
อีเวนต์
อย่างเงี้ยน้ำลายมันไหลตลอดเวลา
อืม พอด้าไปฉีดโบท็อกมาแล้วคุมปากไม่ได้
ไม่ได้
แล้วก็คือ เราตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนเพื่อนหายใจไม่ทัน
แล้วเอาแล้วไม่ได้เอาไมค์ออกเหรอ
มันเอาออกแต่เรายืนข้างมันเรา
เอา เอาออกดิ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ได้ยินไง เนี่ยเราได้ยินเลยว่ามันสูดมันเป็นอะไรสักอย่างพอหันไปดูภาพที่เห็นคือ เราก็เลยทำไมด้ามโอนเงินค่างานวันนี้มาให้ครึ่งหนึ่งเลยเพราะสคริปต์ที่เหลือพูดหมดเลยค่ะ
รีบพูดแทนเลยใช่ไหมเออรู้
อืม
ตลก
คุมไม่
ใจกัน
มาก
ได้
กูไม่ได้แบบพูดแล้วก็ เริ่มแบบมันไม่เป็นนะก่อนคือเวทีมันเป็นตอนนั้นอยู่บนเวทีอยู่ดีก็เป็น
พอมันพูดเยอะๆ
อ่า
ปากมันล็อกอ่ะ
พี่ปากมันล็อกอะ
อืมแล้ว
เออ
มันล็อกจากโบท็อกอะ
คือน้ำลายไม่ได้น้ำลายไหลซึมออกมาอย่างเงี้ยตลอด
ใช่
นี่แค่เรื่องแรกยังฮาขนาดนี้ แล้วเรื่องที่สองจะฮาขนาดไหน ไปพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
อีกอันหนึ่ง
นี
ไปทำพิธีก่รประกาศรางวัล
อ่า
รางวัลใหญ่ด้วยนะ
อ่า
คมชัดลึกอวอร์ด
อืม
โอ้โห
เอองานใหญ่งานใหญ่
งานใหญ่เลยพิธีกรมีหลายคู่มากเลยนี่อยู่คู่เกือบสุดท้าย ดาด้าเขาก็ใส่ชุดโพเอม
เออ
เอวรัดแบบ
โอ้โหเอาให้
เอวเล็กเอว
รัด
สวยให้เอวเล็กเลย
เล็กเออ
เอวจากสามแปดหรือยี่สิบสี่อ่ะวันนั้นอะ
พูดเยอะไปพูดเยอะไป
เอาเหรอ
อ่าอ่า
เอวก็คือเล็กมาก
เอวเล็ก
แล้วก็แบบชุดแบบรัดแบบสวยมากนางแต่งตัวเสร็จปุ๊บ นางก็ไปเจอคู่จิ้นนางก็เดินไปถ่ายรูปกับคู่จิ้น
ถ่ายรูปไปค่ะถ่ายรูปไปเล่นน่ะเล่นเล่นกับแบบเด็ก
ถ่ายเล่น
อ่า
หนุ่มๆอ่ะ
วิ่งทั่วศูนย์วัฒนธรรมเรามา
เออเดินทั่วศูนย์วัฒนธรรม
อ่า
พี่นึกออกไหมใต้เวทีมันจะมีห้องห้อง
เลย
อ่าอ่า
เออ
ห้องพักอ่ะ
อ่า
ยักษ์เดินวนทุกห้อง
เดินทุกห้อง ทักทุกห้อง
ถ่ายรูปทักทุกคนไม่รู้เป็นเจ้าของงานหรืออะไรทักทุกคนแต่งตัวเสร็จแล้วเขาจะให้ไป standby แล้วอะ
อืมอืม
คู่ก่อนหน้าคือพี่วุ้นเส้นอะ
อ่าอ่า
อ่า
ดาเดินกลับมา เหนื่อย
ใจเต้นตุบเลย
หายใจไม่ออกถอดชุดถอดชุด แล้วชุดใส่คอเสร็จอะโพเอมอะ
เออ
โอ้เอ็มอ่ะ
กว่าจะถอดได้อะ ฉีกเลยฉีกฉีกฉีกเลย
หายใจไม่ออก
มันรัดไว้นาน
แล้วสตาฟก็มาตามเพราะต้องถึงคิวจะขึ้น
ว่า
ต้อง
ถึงคิว
แล้ว
ถึงแล้ว
standby ได้แล้วค่ะ standby หลังเวทีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหายใจไม่ออก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกให้เขายื้อไปก่อนแล้วเนี่ย
ไม่
พี่วุ้นเส้นอะต้องพูดยื้อให้ด้า ปลดอันเนี้ย
หายใจออก
แล้วกินน้ำแดงแล้วหายใจแล้วก็หลับชุดเขาไม่ไหวแล้วขึ้นบนเวที
เออเออ
เพราะเหงื่อแล้ววันนั้นน่ะเครื่องหัวเขายืมเป็นแบรนด์ที่แบบเครื่องหัวไทยๆแต่ทำจากกระดาษ
อ่า
แล้วมันก็จะสวยมากเครื่องหัวแล้วเวลาคนจะเป็นลมอ่ะมันเหงื่อออกสงสารมากเลยกระดาษเขาเปียกอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง เนี่ย
เออ
เนี่ย เนี่ยแล้วถามว่าแล้วใครไปถ่ายรูปกับคู่จิ้น
เดิน
อ่า
เดินทั่วศูนย์ประชุมเลย
ไม่ได้นึกว่าจะเป็นลมไงใช่ไหม
ก็ไม่คิดไม่คิด
เออ แล้วทุกวันเนี้ยขอโทษวุ้นเส้นเขายัง ที่เขาพูดยื้อให้เราไปขอโทษเขายัง
วุ้นเส้นหัวเราะวุ้นเส้นหัวเราะ
เออ
บอกว่าคอเสร็จมันรัดไปอย่างเงี้
นะ
ก็
เออ
ยเออ
เสร็จมันรัดไป
ใช
มันรัดมันรัด
มีไหม่ของอ๋องมีไหม
ของอ่องเหรอไม่ค่อยนะอ่องมันเป็นคน perfectionist มันไม่ค่อยพลาด
เออใช่คุณแต่ต้นแล้วเขาเป็นคนที่ดูแล
ใช่เออมันไม่ค่อยพลาด
แต่มีเขาอยู่ข้างๆเราก็สบายใจดีนะ
สบายใจ
อุ้ยแต่แต่ต้องพูด
ใช่
จริง
นะว่างานไหนที่มีด้าคือทิ้งตัวเหมือนกันนะพี่
อืม
อย่างงานอื่นถ้าเกิดแบบเราทำพิธีกรคนเดียวหรือว่าทำคู่คนอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบจูนอินแบบ เผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่กับดาด้าปุ๊บก็จะทิ้งตัว
อ่าอ่ามีความ alert มากขึ้น
สบายใจนี่
คือทิ้ง
สบายใจ
ก็เป็น
ตัวมันไม่ต้องเตรียมกันไง
ไม่ต้องเออ
ใช่เพราะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ่าขึ้นก็รู้เลย
ยังไงเราก็รอด
มันจะมีนะพี่สมมติว่าเวลางานอีเวนต์เราเจอแบบพิธีกรคู่เป็นคนนี้เราบอกอุ้ยวันนี้ต้องตั้งใจละวันนี้ต้อง
มันจะช้อนกัน
เออ
ตั้งใจแบบตั้งใจ sequence แล้วว่าหนึ่ง
ใช่
สอง สาม สี่แต่พอแบบพอรู้ว่าอ๋อพิธีกรคู่เป็นอ๋อง
เออ
มันจะสบายใจไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่า
ใช่
อ๋อถ้าเราพลาดนี่ช้อนได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เกิดอะไรขึ้นบนเวทีมันต้องรอดมันจะต้องเลิศ
เออ
อ่ะ
อะไรอย่าง
อะไร
อันเนี้
เงี้ยมันจะ
อย่างเงี้ย
ยมันเป็นสิ่งที่
สบายใจอ่ะ
อืม
สบายใจมากแล้วก็จะ
อืม
อืม
ทำให้งานมันสนุกไปด้วย
ใช
ใช่ใช่
่ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่คนคนไม่กล้าออกนอกลู่นอกทางแล้วกลับมาไม่
ใช่
เออใช่ใช่อย่างเงี้ยอืม
ถูกไงถูกไหม เอออันเนี้ยอ่ะคุณเป็นห่วงอะไรซึ่งกันและกันมีอะไรที่อยากจะบอกบ้าง
คือเดี๋ยวนี้ดีขึ้นตอนแรกเป็นห่วงเรื่องความแบบความ perfect ของอ๋อง
อ่า
แบบว่าบางครั้งก็ยังเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนางจริงๆนางเป็นคนแบบจิตใจบอบบางเห็นแบบเนี้ยนะเป็นคนจิตใจบอบบางแบบบอบบางเหมือนแบบเด็กแบบเด็กสามขวบอะไรอย่างเงี้ยพูดจานิดนึงกระทบจิตใจไม่ได้แล้วนางจะเก็บมาคิดอะไรแบบเนี้ย
เราเป็นคน sensitive อะเนี่ยขนาดพูดเรื่องนั้นเราแบบ
เออ sensitive มาก <laughs> พูดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไร เล่นใหญ่นางเล่นใหญ่เนี่ยเป็นห่วงความแบบ perfectionist ของนางว่าแบบเวลาอะไรที่มันแบบโอ้ยเล่นใหญ่มาก อ๋องอ๋อง อ๋องเนี่ยตอนนี้ไม่ห่วงแล้วเออเชิญไปเลยเชิญเลยเออเลยเต็มที่ เล่นอีกขอหนักกว่านี้ขอแบบบอบบางแบบแก้วแตกและแก้วแตก
โทษนะ
ยังไง
หนูต้องห้ามค่ะ
ถ้าห้ามก็จะไปต่อ
เพื่อน
ไม่ใช่หนู
เออ
ก็จะไปต่อ
ปล่อยให้เพื่อนลงไปแบบนั้น
ยุส่งไปเลยใช่ไหมเออ
คือเนี่ยเป็นห่วงตรงนี้แหละทุกวันนี้นางก็น้อยลงแต่ก็ยังเป็นอยู่อะไรแบบนี้คือก็แบบเป็นห่วงก็อยากแบบอยากบอกอ๋องเหมือนกันว่าบางทีคนเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง perfect แบบร้อยเปอร์เซ็นต์สมมุติว่าทำอะไรแล้วมันได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีแล้วแบบในความที่แบบเราคาดไว้อะไรแบบนี้บางทีแบบไม่มีอะไร perfect ทุกอย่างอะไรเงี้ยบางทีงานออกมาไม่ว่าเช่นงานอีเวนต์หรือแบบสิ่งที่เราตั้งใจทำรู้แหละว่าเขาตั้งใจทำมากๆแต่พอมันมีอะไรผิดนิดนึงอ่ะเขาจะแบบสะกิดใจเขาแล้วแล้วเขาพยายามหาคำตอบเพราะอะไรถึงพลาดอะไรแบบเนี้ย
ใช่เราเป็นคนแบบชอบไปโฟกัสแบบ คนว่าคนชมอ่ะไม่
เออ
take นะ
ใช่
คนว่าหนึ่งคนคนชมสิบคนเนี้ยรู้สึกกับคนคนด่าหนึ่งคนมากกว่าอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยก็เลยแบบเนี่ยเป็นห่วงเขาตรงนี้
นึกออกป่ะพี่เออซึ่งแบบอยู่วงการมาขนาดนี้แล้วไม่ควรรู้สึกแล้วไงแต่บางที
อืม ใช่
ใช่
เราเผลอไปเห็นอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเอามาเราทำไมอ่ะ
เขาก็จะนอยเขาก็จะนอ
หน่อยเลย
อย่างเงี้ย
ยแล้วก็จะเก็บ
เออเนี่ยเนี่ยคิด
เออ
เก็บมา
เยอะเลย
ใช่ก็จะแบบเออ
คิดมาคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยถามว่าทำไมวะทำไมทำไมวันนั้นถึงพลาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออแต่คนชมไม่ take นะไม่เคย take
เออซึ่งบางทีงานมันอาจแบบเต็มสิบพลาดหนึ่งแต่ของดีอีกตั้งเก้าอ่ะเขาเอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเป็นห่วงอ๋องตรงนี้อืม
ใช่
อ่ะแล้วอ๋องห่วงดาด้าเรื่องอะไรบ้าง
พี่ไม่ห่วง ชีวิตมันดีจะตายอ่ะพูดก็พูดนะ ไม่ห่วงเลยเพราะยิ่งพอดาด้ามีลูกนะทุกย่างก้าวของชีวิตด้ามันเพียบพร้อมไปด้วยความพร้อมอะพี่
อืม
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 พี่ว่าอะไรป่ะแต่ก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตอนเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยห่วงนะห่วงเรื่องการใช้เงินกันอะไรอย่างห่วงแต่ณวันเนี้ยชวนซื้อของก็ยังไม่ค่อยซื้อเลยต้องใส่ค่าเทอมลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ เป็นคนใช้เงินเก่งอืม
อัน
พี่รู้ป่ะ
นี้มีผล
เอาลูกก่อน
เออ
เหมือน
ไม่มีผิด
เหมือนกูเลย
ไม่อ่ะพี่โดพี่วิลลี่
ใช่
ไม่มีผิด
บอกป่ะ
เออ
พอมันทุกย่างก้าวมันมีความรอบคอบอะเราเราเราก็ไม่ห่วงแล้วไงก็ไม่รู้จะห่วงอะไรมันอย่างเงี้ยทุกย่างก้าวมันก็
เออ
มันยังต้องมีห่วงลูกห่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดีเพื่อจะได้ดูแลลูกได้อย่างนั้นล่ะเราก็ไม่ห่วงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม
คอเสร็จไม่ใส่แล้วนะ
ไม่ใส่อยากใส่
ใส่
ยังใส่อยู่เหรอ
อยู่
แต่แค่เลิกถ่ายรูปกับผู้ชาย
อ๋อโอเคโอเค
วันไหนถ้าใส่คอเซ็ตจะนั่งนิ่งๆเป็นบทเรียนละค่ะนั่ง
ใช่
โอเค
นิ่งๆสวยๆ
อ่ะ
เออ
วันนี้สนุกมากแต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเราสี่คนจะเล่นเกมสั้นๆด้วยกันชื่อเกมว่าดาราอักษร
อ่ะ
โอ้ย
ย่อ โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทสำหรับเกมดาราอักษรย่อนะครับผมจะให้เวลาทุกคนที่เล่นอยู่ตรงนี้สี่
ค่ะ
ห้า
คนเลยนะครับห้าวินาทีในการตอบชื่อวิธีการคือเราจะหยิบตัวอักษรมาหนึ่งตัวอักษรหลังจากนั้นเราก็จะไล่พูด
ห้า
ชื่อดาราที่ขึ้นด้วยตัวอักษรนั้น
อ่
โอเค
แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจะวนกี่รอบกี่รอบเพราะพวกเราเก่งอาจจะวนสิบห้ารอบก็ได้
า ค่ะ
ชื่อเล่นหรือชื่อจริง
ได้หมดชื่อเล่นและชื่อจริงต่อให้ให้เป็นดาราเสร็จเรียบร้อยแล้วคนไหนที่ตอบไม่ได้แล้วหมดเวลาปุ๊บตกรอบไปเหลือสามคนเล่นกันจนผู้
ได้ได้ อ๋อ ค่ะ
โอเคโอเคโอ
ชนะเกิดมาหนึ่งคน
ค่ะได้
เค
เดี๋ยวดูนะครับอ่ะตัวอักษรมอม้าเริ่มที่
แล้วเรียงเงี้ยเริ่มใครก่อน
แขกรับเชิญก่อนอ๋อง
มาออนภา
แมทพิรณี
เมธานีบุรณสิริ
ไม้พิรมพร
เซเลบ
ไมเคิลแจ็คสัน
มิวนิษฐา
หมิวลลิตา
แยกออกมาเหลือกันอยู่สามคน
เริ่ม
พร้อมโจจาน
ใครเริ่มก่อน
เริ่ม
จักรจันทร์อคัมศิริ
เจเจตริน
จันจิลาจูแจ้ง
โจจิรายุ
จักรจันทร์ไปแล้วใช่ไหม จ๋าจ๋าณัฐฐาวิรนุชทองมี
จ๋ายาสุมิน
จอห์นนี่แอนโฟเน่
จิ๋วปิยนุช
โจโจ้ไมออกซิ
โอ้ยได้
อุ้ยอุ้ย
จอยเรลนี
อุ้ยได้
เจี๊ยบพิจิตรา
จอยวลาลักษณ์
จอยศิริลักษณ์
จ๋าจ๋าจ๋าเพื่อนอะธรรมศาสตร์อะธรรมศาสตร์อะ
จะอะไร อะไรอะ
จ๋า
หมดหมดเหลืออยู่สองคน
จ๋าไหน
จ๋าธรรมศาสตร์ที่เรียนธรรมศาสตร์อะ
อ่า
ใคร
จ๋าจ๋าแฟนพี่เจี๊ยบจิ๊บรดออะจ๋าอะไรนะ
จะจ่าพิมพ์ลตา
เออ
จ๋าจ๋าจ๋าออกมานี่ดา
เออ
จ๋า
ด้ามานี่เหลือสองคนเอาหมอปลาพร้อมแล้วเริ่ม
จ๋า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 
เป้วิศวะ
ปูพงศิษฐ์
เป้ไฮร็อก
ปิงปองสแกวัน
ปะริน หมากไง
หมากปรินอ่า
เออได้ได้
ปูกนกวัน
เออ
ปูแบล็คเฮด
เออ
เออ
ปูดำ
ปูดำไหนอะ
ปูดำ
นะอดีตนะ
นักนางงามอ่ะ
นางงาม
เออ
อ๋อ
ปูดำ
นางงามปูดำ
ปูดำ
นางงาม
มีมีมี
เปิ้ลหัตถยา
อ๋อ เปิ้ลภารดีอ๋อ
ปั้นพารดี
เออ
ปุ๊อัญชลี
อ้าวโห
ปั้นจารุณีอ่า
อ๋อ
เป๊กวงซิล
อ๋อ
อ่าเป๊กผลิตโชคอ่า
อ๋อ
ไอ้นั่นเอาไป
ปุกกี้ปวีนุช
อ่า
เออ
ปิยมาศโมนยากุล
โอ้โห
โอ้โห
ปรียานุชปานประดับ
โอ้ยเลิศเลิศเพื่อนเก่งมาก
พลอยชยาโอเคออกได้ คุณคือผู้ชนะ คุณคือคนที่เก่งที่สุด
พวกเราไม่มีทางที่จะสู้คุณได้เลยแม้แต่น้อย
นี่ไงเห็นไหมอ๋อมอบมงเลยค่ะมอบมงเลยค่ะมอบมงค่ะมอบมง
ครับผม ขอมอบชัยชนะนี้
ยังไม่พอนะคะวันนี้รายการเรามอบให้สิบแปดมงไปเลยค่ะ
โทษนะคะโทษนะคะ
สิบแปดโมง
อันนั้นนิสัยค่ะ
อ๋อ
เอออ่ะติดตามผลงานของพวกคุณตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างครับ
ฝากเลย
ค่ะ
ฟังกันเลยจันทร์อังคารแปดโมงถึงสิบโมงกับแฉข่าวเช้าถึง
ใช่
อี เอฟ เอ็ม Oh my gosh
ใช่ก็ติดตามนะคะก็รายการแฉข่าวเช้านี่แหละตอนเช้าทางวิทยุนะคะแล้วก็ติดตามรายการแฉด้วย
ใช่
อ่
อืม
ฝากไว้ด้วยค่ะ
าดีมาก
ไอ จี ดี เจ อ่องขึ้นอยู่ตามนี้ follow เลย
แล้วก็ไอ
นี่
จี ดี เจ ดาด้าฝ่ายอย่างหนึ่งตอนนี้เป็นแม่ค้าขายของใน TikTok ใน
ของดีมาก
TikTok
ไหน
ว้าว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 
ใช่ ฝากฝากเอ่อ TikTok ด้วย ดี เจ ดาด้าหนึ่งหกแปดค่ะ
โทษนะจ๊ะ
ยังไงคะ
ประตูน้ำ
นี่ไงนี่ไง
เพื่อน
โทษนะคะโทษนะคะ
ไม่เขาเอาเอาจากเกาหลีมาแล้วเอามาวางที่ประตูน้ำด้วย
ไม่ใช่จ้ะ มา ใช่เข้าใจอย่างเพื่อน
โทษนะจ๊ะ
ยังไงคะ
เกาหลีเหนือ
โทษนะจ๊ะ ก็เกาหลีไหมก็เกาหลีนะเออมันก็
เออ
โทษนะจ๊ะ
เกาหลี ยังไง
เกาหลีเหนือ
วันนี้สนุกมากขอบคุณมากนะครับทั้งสองคนครับขอบคุณจริงๆโอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนะครับพลาดไม่ได้นะครับครั้งหน้าของโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่
คนไม่
สนิทสวัสดีคร
สนิทวันนี้สวัสัดีครับ
บ
ตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้ากัน หน้าหม้อ
เออ
คุยผู้หญิงไม่ซ้ำ
ประเด็นนี้คือ
กับผู้ชายก็คุยที่เป็นแบบพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรผู้บริหาร
เดี๋ยว
อ๋อคุยแต่ผู้ใหญ่
ผู้กำกับอ่าคือ
มีเรื่องคุยมีเรื่องคุย
เน้นเลียเป็นหลัก
อ่าอ่า
ก็เลยแบบ ไอคนนี้นี่มันไม่ได้เรื่องแล้ว
อืม
คบไม่ได้
คบไม่ได้
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่ง
ไปไอซ์แลนด์เป็นทริปที่เรา เช่ารถบ้านรถทริปไปแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่ตกลงนะ
Road trip ก็ plan กันว่าเดี๋ยวจะผลัดกัน
อ่า
แต่ความเป็นจริงก็คือขับขับอยู่พอผมแบบเริ่มเมื่อยเริ่มอะไรแล้วผ่านไปหูสามสี่ชั่วโมงแล้วหันไป
มันหักหลับ